หมักกิมจิใครว่ายาก เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำน้ำหมักเองกันแล้ว แค่ไปซื้อผักกาดขาว หัวไชเท้า แครอท ต้นหอม แค่นี้ก็หมักได้แล้วทุกคน ง่ายมาก มาดูวิธีทำกันเลย แช่ผักกาดขาวไว้ประมาณ 10 ถึง 30 นาที ขอเสนอน้ำหมักกิมจิสำเร็จรูป สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่นี่ คลิกใต้ลิงก์ได้เลยนะจ๊ะ ซองได้กิมจิครึ่งกิโลเลยนะ เทน้ำหมักลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นใส่ผักทั้งหมดลงไปคลุกเคล้าเกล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 ใครชอบเผ็ดก็เติมพริกเกาหลีเข้าไป ทางร้านจะแถมป่นเกาหลีและงาให้ด้วย เสร็จแล้วเห็นไหม แค่นี้ก็ได้กินแล้ว ง่ายๆ ทำแค่ 5 นาทีก็เสร็จ แช่ตู้เย็นหรือจะเก็บไว้ข้างนอกก็ได้ รอให้เปรี้ยวกินได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ